ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 807 ตอน สารพิษไม่สามารถฆ่าศิษย์หลวงปู่สวงได้ ต่อจากคลิปที่แล้วที่คุณน้อยอยากจะกินผัดผักบุ้ง จากที่สังเกตในตอนแรก ก็เห็นถึงความผิดปกติของผักบุ้งที่รากเหี่ยวแห้ง แต่ทำไมใบของผักบุ้งดูสดใสอย่างไม่น่าเชื่อ ท่านที่เป็นเกษตรกร ท่านฉีดสารที่ทำให้ความสดของผักอยู่ได้นาน ที่ทำให้ท่านลดในการเสี่ยงที่จะขาดทุน เพราะยืดเวลาของผักบุ้งไม่ให้เหี่ยว แต่ท่านรู้ไหมว่า ท่านฆ่าผู้บริโภค เพียงหวังในก้อนเงินที่ท่านจะได้ สักวันหนึ่ง พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่าน อาจจะได้ลิ้มรสความตายที่ท่านเป็นคนหยิบยื่นให้ก็ได้ เรามารับฟังคุณน้อยเล่าในอภินิหารของหลวงปู่สวงกันต่อเลยครับ มันเป็นยา
ถ้าหนูกินถ้วยใช่ มันเป็นเหมือนยาฆ่าหญ้าหรือยาขีดศพหรือยาฟอร์มาลีนหรือเขาแช่อะไรก็ไม่รู้ทุกครั้งหนูกินนะตั้งแต่
อ๋อ อืม
เล็กจนโตหนูอายุ50กว่าแล้วเนี่ย
อืม
หนูไม่เคยเจอแบบนี้เลย พอกินเข้าไปประมาณเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยท้องเหมือนคนเตะลูกบอลในท้องเลยพี่อู
อืม โอ้
ท้องแบบดีนะที่โทษนะพี่อูที่ถ่ายออก
อืม
พอถ่ายปุ๊บ แล้วทีนี้มันไม่อ้วกมันจะตายเอามันพออืดพออม
อืม
พอดีหนูได้น้ำมนต์มาจากวัดไผ่
เหรอ
ขวดหนูส่งไปให้หลานขวดนึงแล้วทีนี้หนูก็เอามาขวดนึง
อืม
หนูบอกหลวงปู่หนูไม่ไหวแล้วนะลูกจะตายแล้วมันแบบไม่ไหวอ่ะมันเหมือนใจจะขาดพออืดพออมมันไม่อ้วกไม่อะไรสักทีอย่างเงี้ย
อืม
หนูล้วงคอก็ไม่อ้วกแล้วทีนี้หนูก็เลยเอาน้ำมนต์เนี่ยมากินบอกว่าหลวงปู่ถ้าลูกไม่อ้วกออกมานะลูกต้องตายเดี๋ยวนี้เลย
อืม อืม
พอกินน้ำมนต์เข้าไป สามครั้ง แกไม่กล้ากินเยอะกลัวมันหมดไง
อ๋อ
หนูก็กิน3 ครั้งพอกินเข้าไปยังไม่ถึง5 นาทีพี่อูอ้วกออกหมดเลย อ้วกแบบไม่ออกแต่รูหูออกอ้วกจน
อืม
พออ้วกเสร็จนะหนูรู้สึกว่า หูยมันโล่งไปหมดเลย
อืม
เพื่อนบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ไหวไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลหนูยังถือผักบุ้งไปด้วยนะ
เหรอ
ไปโรงพยาบาล
อ๋อไปให้หมอดูเหรอ
ไปโรงพยาบาลทหารเรือจ้ะ
อืม
แต่หมอเขาก็ไม่ดูหรอกแต่หนูคิดว่ามันน่าจะมีฤทธิ์จากยาผักบุ้ง
เหรอ ใช่ใช่ คนที่ค้าขายเนี่ยนะ เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย อาจจะด้วยความที่รู้หรือไม่รู้ว่าแล้วแต่ถ้าหากว่า
ใช่
เป็นอย่างนี้เราก็ไม่รู้เขานะว่าเขารับมาอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเกษตรกรที่เป็นคนปลูกเนี่ย ถ้าหากว่าท่านหวังแต่ได้เพียงอย่างเดียวโดยที่ท่านไม่ห่วงชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยโอ้โหมันบาปมหาศาลเลยนะบาปอย่างมหันต์เลย
โหยตายอ่ะพี่หูตายอ่ะ
ใช่ใช่
หนูบอกโหยถ้าไม่มีน้ำมนต์หลวงปู่นี่หนูไม่รู้ว่าหนูจะมีชีวิตอยู่ไหม
อืม แล้วหลวงน้ำมนต์หลวงปู่ยังมีเหลืออยู่ไหม
มีเหลืออยู่เพราะว่าหนูจะเอาน้ำจะหมดหนูก็น้ำเติมมาเข้าไปจะหมดหนูก็น้ำเติมลงไปอย่างเงี้ย
อืมอืม เออน้ำเติมคือเอาเติมยังไงเหรอ
เอาน้ำที่เรากินนี่แหละเติมเข้าไปในขวดอย่างเงี้ยหนูไม่ให้มันหมด
อืม
<laughs>
เออคือเอาน้ำขวดเปล่าๆที่เป็นน้ำเปล่าๆมาแล้วก็เอาน้ำมนต์นี่หยอดลงไปใช่ไหม
ใช่
อืมอืมอย่างนั้นถูกไม่ใช่ว่าเอาน้ำอย่างอื่นต้องไปใส่ขวดน้ำมนต์ไม่ใช่นะ
ค่ะ
อืม
หนูกลัวมันหมดหนูก็เติมไว้พอเวลาถ้านานๆไปวัดไพมาหนูก็ไป
ใช่ใช่ อืม อืม
เอามาทีละแพ็คอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
พอมันหมดถ้าหนูมีโอกาสไปหนูก็มาทีละแพ็คทีละแพ็คอย่างเงี้ย
อืม
หลังจากนั้นมาหนูก็เอาที่ของพี่เทอมอ่ะที่ท่านให้ที่ว่าถือมัดข้าวนั่นน่ะ
อืมอืม อืมอืม
หนูก็เอามาให้หลาน
อืม
ห
ที่เป็น
ลานแจกคนโน้นคนนี้
ที่เป็นพระที่ใส่ซองเป็นรูปหลวงปู่ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อคืนก่อนที่จะเขียนดูEP ของพี่อู๋อะ
อืม
เอาหนูก็อยากได้ของหลวงปู่ที่ว่าพระขุนแผนอุ้มไก่อ่ะเอ๊ะทำไมมันรุ่นนานแล้วเขาจะมีไหมนะหนูก็คิดนะทีนี้
อืม
ไปเห็นของพี่อะไรนะ
อืม
เขาประกาศที่ว่าไอ้ ที่อยู่ พี่ทัศน์ที่กระท่อมละสังขารของหลวงปู่บ้านลุนน่ะ
อืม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  อืมอืม
เห็นเขาประกาศออกมาแต่หนูยังไม่จองหนูเขียนเบอร์โทรเขาไว้เฉยๆแล้วทีนี้หนูก็มาฝัน
อืม
บอกว่าโอ้นี่ไงพระขุนแผนอุ้มไก่ของหลวงปู่อ่ะ เหมือนกับว่าเขามาวางไว้ตรงถนนเหมือนเขาอยากให้หนูได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ในฝันนะหนูก็ดีใจมากเลยแต่หนูได้3
อืม เออ
เหรียญ ไม่รู้ว่าจะตีหวยออก 30อีกไหมหนู
เออ อืม <chuckles>
ก็ฝันหนูก็ดีใจแค่ฝันก็ดีใจ
อืมอ๋อแสดงว่าอยาก
นั่นแหละหนูก็ปาฏิหาริย์
จะได้ อยากได้ขุนแผน
รอดตายเพราะน้ำมนต์หลวงปู่นั่นแหละ
อืม
แต่ไปโรงพยาบาลหนูก็หายเลยนะหนูก็กินยาโรงพยาบาลแค่แบบว่ากินยาไม่ให้อ้วกอีกแล้วแค่เม็ดเดียวแค่นั้นน่ะพอหนูอ้วกออกแค่นั้นแหละหนูรู้สึกว่าหนูรอดตายแล้วหนูไม่ตายแล้ว
อืม
นี่แหละเรื่องปาฏิหาริย์หนู
อันในคือในฝันเราเห็น ขุนแผนเลยเหรอใช่ไหมภาพขุนแผนเลย
ใช่ใช่หนูเห็นเป็นพระขุนแผน แล้วจะมีรูปหลวงปู่ที่ว่าอุ้มไก่แล้วก็มีแบบเหมือนที่เป็นคนนอนเหมือนกุมารอะไรนอนอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
หนูบอกอ๋อนี่ไงพระขุนแผนอุ้มไก่ของหลวงปู่หนูรู้สึกว่าหนูได้3 เหรียญ
เป็นเหรียญเป็นเหรียญหรือเป็นผงเป็นเหรียญหรือเป็นผง
ที่เร็วๆนี้นะหนูฝันนะ เป็นเหรียญแบบพระผงอ่ะ
เป็นพระผงใช่ไหมไม่ใช่เหรียญ
ค่ะ
ของพี่อูเนี่ย มีขุนแผนนะ แต่ว่าเป็นของลุงสามารถทำก่อนที่แกจะเสียชีวิต
ค่ะ อ๋อใครทำก็ไม่เป็นไรแต่หนูว่าห
เพราะว่าลุงสามารถเป็น
นูอยากได้
คนทำเหรียญเทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่งอะ ที่ดังโด่งดังที่สุดลุงสามารถเป็นคนทำ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คราวนี้ก่อนที่แกจะเสียชีวิตแกทำขุนแผน
ค่ะ
ขุนแผนเนี่ย เป็นพระผงนะพระผง
ค่ะ
และด้านหลังนี่เป็นรูป หลวงปู่กดหลวงปู่กดลึกลงไปบุ๋มลงไปเป็นรูปหลวงปู่นั่ง งั้นเดี๋ยวพี่อูจะส่งให้ แต่ในใจจริงเนี่ยพี่อูที่ว่าที่พี่อูบอกว่าจะให้พระเนี่ยนะพี่อูกะว่าจะให้พระของแม่หมอน้อย
ค่ะ อ๋อ
ของแม่หมอน้อยที่เป็นพระผง หลวงปู่ดำๆอยู่ในกล่อง แต่ถ้าอยากได้ขุนแผนพี่อูจะส่งขุนแผนไปให้
ไม่อะไรก็ได้ไม่เป็นไรแต่จริงๆนะหนูก็อยากได้ที่เป็นรูปหลวงปู่ที่ว่าอุ้มไก่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อุ้มไก่ไม่มีนะท่าทางมีแต่อาจจะเป็นรูปหลวงปู่ใหญ่ๆแล้วก็มีไก่ข้างๆเล็กๆเป็นปั๊มอะไรอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยที่รูป
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
เป็นรูปปฏิทินน่ะเอาไหม
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
อืม อุ้ม
เพราะนี่หนูก็มีเหรียญหลวงปู่หลายหลายอันอยู่เพราะหนูเพิ่งไปเช่ามาที่รุ่นใหม่ๆนี่แหละ
เออ อืมอืม
หนูอยากได้หนูไปเช่ากับอาจารย์แก้วนะคะ
อืมอืมโอเคอาจารย์ของอาจารย์แก้วก็โอเคแล้วล่ะเพราะว่า ท่านก็เป็นลูกหลานหลวงปู่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่
อืม
หนูชอบที่ว่า500 พรรษาอย่างเงี้ย
อืมเพราะว่าบล็อกก็เป็นบล็อกแท้ของ
ค่ะ
อาจารย์สงวนซึ่งเป็นลุงของอาจารย์แก้ว
ไม่รู้ปลอมไม่แท้หนูคิดว่ามันอ่ยู่ที่ความศรัทธาอยู่ที่
ใช ใช่ อืม
ความศรัทธาแล้วมันศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยมันเกิดปาฏิหาริย์สำหรับตัวเอง
ใช่ อืม
คนเราถ้าไม่เกิดกับตัวเองก็ไม่รู้หรอก
ใช่
พี่อูว่าไหม
อืม แล้วอย่างพระขุนแผนที่เราฝันนั่น แล้วก็ เราก็ยังไม่ได้ไม่มีใช่ไหม
ยังไม่ได้ไม่มี
อืมคือทำไมถึงได้ฝันอ๋อหรือว่าเราดูของคลิปของคุณธนวัฒน์ที่ว่าอยากได้ขุนแผนแล้วเลยเราเลยเก็บมาฝันหรือเปล่า
ใช่ ใช่แล้วไม่ความรู้สึกว่าเออถ้ามันมีก็ดีคิดอย่างนี้
อืม
แล้วทีนี้หนูก็เลยเหมือนว่าหรือว่าเราคิดมากแล้วก็เลยเอามาฝันแต่ฝันน่ะฝันว่าได้3 เหรียญแต่ว่าข้าง รู้สึกว่าเป็นพระขุนแผนแต่ว่ามันไม่รู้รุ่นอะไรแต่ว่า
อืม
มันเหมือนมีรูปสัตว์อะ เหมือนบีเสียเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นในวรรณคดีดีๆอ่ะแต่ว่ามันมีเหรียญหนึ่งอ่ะที่เป็นเหรียญ
อืม อืม
พระขุนแผนอุ้มไก่มันมีอยู่เหรียญหนึ่งแต่ไอ้2
เออ
เหรียญนั้นไม่ใช่รุ่นนี้แต่ว่าเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าไม่ใช่ชื่อนี้ไงแต่ว่ารู้ว่าตัวเองอ่ะได้สามเหรียญ
อืม พอแล้วต่อมาที่ว่าเรามี ปาฏิหาริย์ก็คือว่าหนึ่ง ที่เรา กินผักบุ้งนะ
ค่ะ
สองเราจะเดินทางไปวัดไพรไปกราบสรีระหลวงปู่ไปลอดใต้สรีระแล้วก็มีน้องคนนี้ที่ว่ามีปัญหา
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มาที่วัดไพรกลับไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาฝัน ที่หลวงปู่ให้ไข่
ค่ะ
แล้วก็ ขุนแผนนี่ยังไงฝันยังไงนะ ฝันว่าหลวงปู่มาให้หรือว่าไงหรือว่า
ฝันว่าไปเหมือนในงานหลวงปู่อะไปเหมือนแบบชาวบ้านแบบเขากำลังปั้น อะไรอนุสรณ์ให้หลวงปู่อะไรสักอย่างนี้แหละแล้วหนูก็ไปอยู่ในงานนั้นวันนี้หนูก็เดินเดินขึ้นมาแต่เนี้ยมันอยู่แบบเหมือนทางเดินเป็นดินน่ะ
อ๋อ อืม
นั่นแหละหนูเก็บได้3
อืม
เหรียญ หนูก็เลยอธิเออสงสัยหลวงปู่เขาอยากให้เราเนาะเขาเลยให้เจออยู่ให้เจอเหรียญอยู่ที่ถนนอยู่ที่ทางดินน่ะเป็นทางดินน่ะ
อื ม
ในฝันนะ
อืม
นั่นแหละ ก็เลยเออหรือว่าหลวงปู่เอ้ยทำไม มันไม่มีแววว่าจะได้อ่ะหลวงพี่อู๋หนูก็เลยเออสงสัยเราฝันมากพอดีไปเมื่อคืนก็ดูEP
อืม อืม
ของพี่อู๋แล้วทีนี้ก็เลยเออเดี๋ยวลองเขียนเบอร์มั่วๆเข้าไปว่าพี่อู๋จะดูไหมพี่อู๋ดูก็ดีถ้าพี่อู๋ไม่ดูก็แล้วไปก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> อืม อืม
ที่ดูของน้องเมื่อคืนนั่นแหละที่ว่าไส้ติ่งเน่าอ่ะ
อืม อ๋อ
นั่นแหละหนูก็ดูเมื่อคืนเนี่ย
อืม
นั่นแหละหนูก็เลยส่งเบอร์โทรไปเผื่อพี่อู
อืม
อยากไปเล่าเป็นธรรมทานให้คนอื่นฟังเราฟังเรื่องของค่นอื่นเราก็สนุกอย่างเงี้ย
โอ้ดีดีดี ใช อืม ใช่ใช่ ว่าได้เผยแผ่ในไอ้ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงซึ่งหลวงปู่สวงรับรองว่าหลวงปู่สวงยังอยู่ หลวงปู่ไม่ได้ไปไหนหลวงปู่อยู่กับคนที่ศรัทธาหลวงปู่
ใช่ ใช่
แล้วก็หลวงปู่ช่วยโดยไม่มีข้อแม้
ใช่
แต่ขอให้สวดมนต์ขอให้สวดมนต์
ทุกวัน ใช่
อืม
ปกติหนูก็สวดมนต์ไหว้พระประจำอยู่แล้ว พอถ้าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยหนูจะกินเป็นมังสวิรัติตลอดทั้งสามเดือนหนูกินมาเป็น
โอ้โห ดีมาก
จะ30 ปีแล้วค่ะ
เนอะโอ้เยี่ยม
กินเฉพาะช่วงเข้าพรรษา
อืม
เพราะแต่ก่อนอ่ะ อันนี้เล่าย้อนไปเนาะ
อืม
แต่ก่อนอ่ะ แม่ไม่สบาย แม่เป็นหลายโรคหัวใจตีบหัวใจโตหัวใจรั่วนิ่วในถุงน้ำดี
อืม โอ้โห
อันนี้หมอเขาบอกว่าแม่ไม่ไหวแล้วเอาแม่กลับบ้านไป เสียที่บ้านดีกว่าเสียอยู่โรงพยาบาลอย่างเงี้ย
อืม
ท่านี้ผมก็เลยมาอธิษฐานอันนี้หนูอธิษฐานกับเจ้าแม่กวนอิมว่า ตอนนั้นยังไม่รู้จักหลวงปู่เนาะ
อืม
อันนี้หนูก็เลยบอกว่าถ้าแม่ หนูขอชีวิตแม่ได้ไหมแต่ว่าหนูจะกินมังสวิรัติให้ ทุกเข้าพรรษาทุก3 เดือนของเข้าพรรษา แล้วอยู่ๆแม่ก็อยู่มาได้เป็น10
อืม
ปีนะพี่อู
อืม
หนูก็เลยกินมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้แม่ก็เสียแล้วหนูก็เลยกินมาเท่าทุกวันนี้
อืมอืมดีดีนะเท่ากับว่าเราทำบุญให้แม่เราด้วย
นั่นแหละ ถามว่าทำไมถึงกินต่อแล้วมันมีเหตุการณ์ที่ว่าน้ำร้อนลวกหนูอะลวกลาดไปหมดทั้งขาเลย
อืม
แล้วเหมือนน้ำเย็นราดอะพี่อูน้ำเดือดๆเนี่ยเป็นปี๊บเลยนะราดตัวหนู
อืม อ้าวทำไมมันเป็นมันราดได้ยังไงอ่ะ
แต่ตัว ก็ตอนนั้นจะทำบุญบ้านมันนอกเขาจะทำข้าวต้มมัดแล้วไปต้มใส่ปี๊บอะทำทีละเยอะๆแล้วหนูก็ไปยกปี๊บลงมาจากเตาแล้วมือกับผ้ากับปี๊บเนี่ย
อืม อืม
ที่เราเอาผ้ารองปี๊บเนี่ยแล้วมันหลุดมือหนูแล้วมันก็กระแทกพื้น
อ๋อ อืม
น้ำมันก็จะกระชอกลาดตัวหนู
อ๋อ
น้ำเดือดๆแต่ในความรู้สึกที่ว่าตอนน้ำร้อนลวกอ่ะหนูมีความรู้สึกว่ามันเย็นแบบสบายเหมือนน้ำเย็นราดเลยนะ
อืม
ไม่พองไม่อะไรเลยหนูก็คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนั่นแหละหนูก็เริ่มสวดมนต์ตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงทุกวันนี้แหละแล้วก็
อืม อืม
ที่มาเจอหลวงปู่สวงนี่ก็ เพราะน้ำท่วมกรุงเทพปี54หนูไปอยู่บ้านนั่นแหละแต่รูปหลวงปู่ที่ว่าขี้บุหรี่แล้วหลวงปู่หัวเราะนั่นน่ะ
อืม อืม
ไม่รู้ใครเอาให้หนูตั้งนานแล้วหนูจำไม่ได้เลยไม่รู้ว่าใครเอาให้
อืม
แต่ความรู้สึกอะว่าก็เก็บไว้แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ใจอย่างเงี้ย
เป็นรูปเล็กๆใส่กระเป๋าตังค์เหรอ
ใช่เป็นรูปเล็กๆเหมือนบัตร ATM อะไรแค่นั้นน่ะ
อื
ใหญ่กว่านั้นนิดนึงแล้วหนูก็ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์ตลอด
ม เป็นกระดาษหรือว่าเป็นไอ้ไวนิลอะไร
เป็นกระดาษ เป็นกระดาษเฉย
เหรอ อืม
ๆนั่นแหละพอมาฝันนั่นแหละที่ว่าหวยงวดนี้มันจะออก500นะพอมาฝันอย่างนั้นแหละหนูก็เลยไปค้นนี่หลวงปู่องค์นี้เหมือนเคยเห็นหน้าอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าเหมือนผ่านตาเราอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม
อ๋อพอมานึกได้หลวงปู่สวง แต่ตอนลุกขึ้นคำหาไข่นั่นนะพี่อู๋ไม่ได้ฝันนะหนูลุกขึ้นจริง
แล้ว แล้วไข่นี่ให้เจอไหม มีไข่ไหม
ๆไม่เจอไข่อะ
อ๋อ
แต่ว่าตัวหนูอ่ะเห็นหลวงปู่ลอยจากที่ว่าเอาไข่มาให้หนูที่นอนอ่ะท่านลอยออกจากบ้านลอยไปกลางอากาศจนหายลับไปจากสายตาหนูเลยหนูขยี้ตาขยี้แล้วขยี้อีกหลวงปู่ก็ยิ้มยิ้มหลวงปู่ก็ลอยไปแบบอันเนี้ยเห็นด้วยตาเนื้อ
อืม อืม
นั่นแหละหนูก็เลยศึกษาพอ ออกมาไปอยู่วัด2 ปีพอออกมาก็เลยมาเห็นEP ของพี่อูนี่แหละอยู่ๆมันเด้งขึ้น
อืมอืม เหรอ
หนูก็ดูตั้งแต่นั้นมาจนทุกวันเนี้ย
อืม
จนพี่อูออก EP ไม่ทัน <chuckles>
<laughs>
หนูก็กลับย้อนไปดูอันเก่ามั่งอันใหม่มั่งอันที่หนูดูหนูก็ดูฟังฟังซ้ำๆหนูไม่ฟังวันไหน หนูนอนไม่หลับหนูก็ต้องหาอันเก่าๆฟังทุกวันนี้หนูยังฟังนะพี่อูบ้างไม่ได้หนูก็ต้องฟังเก่าหนูก็ฟัง
<laughs> โดน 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 โดนป้ายยาเข้าไปแล้วติดเลย <laughs>
<chuckles> ไม่ฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะ
อืม
มันคิดตาม มันก็ไม่เหมือนแบบว่าไม่ได้ติดของคนอื่นนะหนูก็ฟังของพี่อูฟังซ้ำๆซ้ำๆย้ำๆแล้วมันก็ได้คติธรรม ในใจเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อรรถรสค่ะค่ะ
อ่า <chuckles> อย่างนั้นไว้มีอะไรก็คุยกันอืมโทรมาหาพี่อูนะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดี
โอเคจ้ะ น้อยโอเคขอบใจมากน้อยจ้าจ้าสวัสดีจ้าทางช่องเชื่อแน่เหลือเกินว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ความบังเอิญจากน้ำมนต์ของหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา ที่ได้สร้างอิทธิฤทธิอภินิหารให้เราได้เห็นอยู่เสมอมา นั่นก็แสดงว่า ร่างของหลวงปู่สวง ที่นอนสงบนิ่งอยู่ในโลงแก้วของวัดไพรพัฒนานั้น หลวงปู่ท่าน ยังอยู่กับลูกศิษย์ของปู่ที่เคารพและศรัทธาหลวงปู่ ทางช่องมิได้หวังให้ท่านเชื่อหรืองมงาย แต่ขอเพียงให้ท่าน มั่นสวดมนต์ พร้อมกับรำลึกถึงหลวงปู่สวงอยู่เสมอ แล้ววันหนึ่ง ท่านอาจจะเป็นผู้ที่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังผ่านทางช่องของผมก็เป็นได้ ผมจะรอท่านครับ อีดิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ